ใครขอขอบคุณทุกส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันบริจาคทรัพย์และสิ่งของด้วยดีมาโดยตลอด บัดนี้ได้เวลาเหมาะสมแล้วผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์
รองผู้ว่าการจังหวัดทั้ง3ท่านนะครับ ท่านรองนายกเหล่ากาชาด จังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง2ท่าน ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดกรรมการเหล่ากาชาด ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านนายอำเภอทั้ง18อำเภอ ท่านนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมือง กุชินารายณ์นะครับท่าน นายกเทศมนตรีท่านนายกอบต.ให้กับผู้ที่ไปอุดหนุนร้านมัจฉากาชาด นะครับ ซึ่งถ้าไปในงานเราบอก20 บาทได้มอเตอร์ไซค์20 บาทได้จักรยาน20 บาทได้ตู้เย็น และ20 บาทได้สบู่อาจจะขาดทุนหน่อยแต่ขาดทุนก็ได้บุญ นะครับ
สาวผู้ไทยวันนี้ห่วงสายเหลือเกินเมื่อเห็นอายถึกเมินแฟนอายเดินห่างลา ไปควงผู้บ่าวมาใส่หน้าใส่ตาเขาหลบหลีหนีหน้าไปเพลินเงินตาเศรษฐี ผ่านมานั้นพอจองขวัญหวานซื่นแต่เดี๋ยวนี้คมคืนความหวานความซื่นบ่มี น้องเห็นไอ้สาวน้องก็สาวนะคนดีสาวผู้ไทยคนนี้ยังฮักภักดีกับหนุ่มผู้ไทย เป็นพี่เลอ เป็นพี่เลอ เป็นพี่เลอสายเป็นเลอจึงเจอง่ายคือเขาลองลอกอายสิตายย้อนขอบหักเขาสายเอ่ย เธอตัดเจอลืมเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่สาวผู้ไทยผู้นี้ยังคอยอายมีเป็นแฟนสายเอ่ย สาวผู้ไทยจะปัวแพ้ใจ ดอกหน้าความเศร้าโศกโศกาอายอย่าเอามา ใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไป น้องฮักจริงจากใจสาวผู้ไทย คนนี้ ยังคอย เป็นพี่เลอเป็นพี่เลอเป็นพี่เลอใส่เป็นเลอจึงเจอง่ายเธอเขาลองลอกอายสิตายย้อนคอหักเขาสายเออ เธอตัดเจอลืมเขาเด้ออย่าเสียเจอไปเลยพี่สาวผู้ไทยผู้นี้ยังคอยอ้ายมีเป็นแฟนสายเออ สาวผู้ไทยจะปัวแพ้ใจ ดอกหน้าความเศร้าโศกโศกาอย่าเอามาใส่ใจ สิ่งที่พ้นผ่านก็ให้มันผ่านพ้นไป น้องฮักจริงจากใจสาวผู้ไทย คนนี้ ยังคอย
โอ้ยนอท่านเอ๋ย โอ้นอท่านผู้ฟังเอ๋ย โอ้นอจังว่ากาลสินนี้ดินดำน้ำสุ่มท่านเอ๋ย มีพ่องป่ากลุ่มบอนทั้งแค่แก่งห่าง ป่านางบอนป่านข้างฟ้าลัน จังว่าจากกะจันห้องป่านฟ้าเจ้าลงบนได้ นานา โอ้ยนอท่านเอ๋ยโอ้ นอท่านผู้ฟังเอ๋ย แม่นอยู่บ่ต้นไม้ใหญ่บ่มีพี่สาวผู้ดีบ่มีสู่ธรณีอกละแตกตาแหกวิกินไก่ต้มละงมเลงเอ็ดเพลอเซอกินโอ้ยนานา โอ้ยน้ออายเอ้ย โอเดบ่าวผู้ฟังเอ้ย น้องนี่แล้วน้องนี่ปอดอ้อยซอยเสมออ้อยกลางกอเดลาย กาบกะมีหอนอน้อยกะมีซอน จังว่าสูละซอนโพน้องกะมีมี โพน้องกะมีมี ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ย ลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำเดี่ยวเด้อพี่น้องสาวผู้ไทยเอ้ย